I found a spaceship. Got the kind of love that's taking me new places. Hey, I'm on this spaceship. Got the kind of love that's taking me new places.
When your legs don't work like they used to before,
แพรนะ ครับแพรเป็นคนที่เก่งมีความสามารถคอยเหมือนแบบ
and I can't sweep you off of your feet,
เตือนเวลาผมทำอะไรผิดเขามี attitude ที่ดีมากครับสำหรับผมแล้ว
will your mouth still remember the taste of my love?
ก็เวลาที่ อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเราเป็นคนที่ ทำให้
Will your eyes still smile from your cheek?
ผมยิ้มได้ ตลอดเวลาครับ
Darling, I will be loving you till we're 70.
นดเป็นคนที่คือมองโลกในแง่ดีในมุมมองแพรก็คือเขาเป็นคนแบบเข้าใจทุกคนแล้วก็เข้าใจแพรใน
Baby, my heart
ทุกๆเรื่อง
could still fall as
เหมือนแบบเวลามีอะไร เหมือนเขาคอย support เขาคอยตักเตือนแนะนำเราพากันไปในจุดที่มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
hard at 23. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am.
ส่วนตัวผมก็ชอบกีฬาฟุตบอลเนาะ
So honey, now
ก็ถ้าเอาก็สักประมาณ2คนแล้วกันครับ
take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars.
ในวันน
Place your hand on my beating heart.
ี้คู่บ่าวสาว ได้สมความตั้งใจ
I'm thinking out loud,
ในชีวิตรัก สมความตั้งใจ
maybe we found love
ในความปรารถนาแห่งชีวิตรักในวันนี้
right where we
กับผมขอถือโอกาสอวยพร ให้คู่บ่าวสาวได้มีความอบอุ่นในความรัก และมีความสามัคคีในครอบครัว มีความสุขในชีวิตประจำวัน และสืบทอดวงตระกูลสู่ความเจริญสูงส่ง และร่ำรวยมั่งคั่งตลอดไปนะครับ
Awakening these untamed hearts, reaching out beyond our hesitations, knowing how we've come so far. The veil is getting thin, more than just a glimpse in time. Speaking to the soul of every longing, calling it to deeper light. The light and the wilderness.
ผมรู้สึกว่าตัวผมอ่ะในวันตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะจะต้องมีความรับผิดชอบมีหน้าที่ภาระเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับผมซึ่งเป็นผมยินดีและก็จะทำมันให้เต็มที่ครับและดีที่สุดในอีกหนึ่งบทบาทที่ผมได้รับต่อจากนี้ไปครับ
This is where it starts. This is where it starts. This is where it starts. Light.
ก็ดีใจนะคะที่มีวันนี้แล้วก็เห็นเพื่อนมีความสุข ก็อยากให้เพื่อนทั้งสองคนดูแลกันให้ดีๆ แล้วก็คิดถึงวันที่มีความสุขให้มากๆ
Ready for it all. This is who we are, and this is where it starts.